แล้วถามว่าวจีกรรมออกมาจากไหน ออกมาจากไหน มโนกรรม สังกัปปะไง ถ้าสังกัปปะมิจฉาสังกัปปะไม่มีเนี่ย นะ มิจฉาวาจามีได้ไหม ไม่ได้ แต่เพราะมิจฉาสังกัปปะมันบริบูรณ์เนี่ย มิจฉาวาจาจึงบริบูรณ์ เห็นไหม มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นเหตุเกิดของมิจฉาวาจา ดังนั้นเมื่อคุณมีมิจฉาวาจาเนี่ยมันคือมิจฉาสังกัปปะ ก่อนจะมีมิจฉาสังกัปปะเพราะมีมิจฉาทิฏฐิ นะ ความเห็นผิด ตัวอริยมรรคมีองค์8มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นธรรมที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น และถ้ามิจฉาวาจาไม่มีมิจฉากัมมันตะก็จะไม่มี ดังนั้นมิจฉากัมมันตะก็เกิดมาจากมิจฉาวาจา มิจฉาวาจาเกิดมาจากมิจฉาสังกัปปะ แต่ถ้ามีสัมมาสังกัปปะจะมีสัมมาวาจา เพราะสัมมาสังกัปปะบริบูรณ์สัมมาวาจาจึงบริบูรณ์สัมมาวาจาบริบูรณ์สัมมากัมมันตะจึงบริบูรณ์ สัมมากัมมันตะบริบูรณ์สัมมาอาชีวะก็จะบริบูรณ์ พอสัมมาอาชีวะบริบูรณ์เนี่ยสัมมาวายามะบริบูรณ์แล้ว นั่นคือคนนั้นแสดงว่ามีความเพียรทางจิต มีความเพียรที่จะควบคุมจิตใจควบคุมวาจาควบคุมกาย ไม่ให้ไปในทางมิจฉาถูกต้องไหม นั่นน่ะ แสดงว่าเขาต้องมีความเพียรความเพียรเขาจึงบริบูรณ์ไง ใช่ไหม การที่ความเพียรเขาจะทำได้อย่างนี้เขาต้องเป็นผู้มี สติ องค์จึงบอกสัมมาสติก็จะบริบูรณ์ โยมมีมิจฉาสังกัปปะเพราะโยม ขาดสติจริงไหม เพราะสติเป็นนายทวารประตู ที่จะแยกแยะคนดีคนชั่ว ให้เข้ามาในเมือง แยกแยะกุศลอกุศลว่า อนุญาตให้เข้ามาในจิตได้หรือเปล่า อนุญาตให้จิตเนี่ยผูกติดกับอารมณ์นั้นไปได้หรือเปล่า สติก็จะเป็นนายทวารประตู แยกแยะ ดังนั้นการที่เรามี สัมมาสติ นั่นคือเราตั้งจิตไว้ในกายเรามีสัมมาสติ ก็ทำให้จิตเนี่ยไม่ไปผูกกับอารมณ์อื่นจริงไหม กายคตาสติเป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงถูกต้องไหม นั่นน่ะ ดังนั้นการที่เรามีกองกุศลที่แท้จริง ก็คือเรามีสติ กายคตาสติอานาปานสติ สติคือมีแปลว่ามี ลมมีกายมี นะ เราทำให้ลมมีขึ้นด้วยการเอาจิตมาอยู่กับลม เราทำให้กายมีขึ้นด้วยการเอาจิตมาอยู่กับกาย กายคตาสติ พอเอาจิตมาอยู่กับกาย จิตมีอารมณ์อันเดียวไหม อารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียว ก็คือจิตตั้งมั่นไหม ตั้งมั่น ก็เป็นสัมมาสมาธิ เห็นนะ นั้นตั้งมั่นขนาดไหนก็จะมีระดับของการตั้งมั่นอีก นะ เราตั้งมั่นในระดับที่รู้แค่ลมหายใจเข้าออก เห็นมันหลุดไปเห็นมันดึงกลับมาหลุดไปดึงกลับมา เห็นเกิดดับพอละ เป็นสัมมาสมาธิ อันเป็นอริยะละ เป็นสติปัฏฐานสี่ละ แต่ถ้าตั้งมั่นมากกว่านั้น ก็เข้าไปเลย ปฐมฌาน พอตั้งมั่นโยมตั้งมั่นในกายทุกคนตั้งมั่นในกายได้ แต่นานไม่นานอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม แต่ขณะตั้งมั่นในกายเนี่ยภายใต้ความนานไม่นานเนี่ย ดูที่หลุดไปด้วย บางคนตั้งมั่นได้แต่หลุดไปหลุดอกุศลใช่ไหม บางคนตั้งมั่นหลุดกุศล ถ้าโยมไม่หลุดไปใน อกุศล ได้คะแนนเป็นหนึ่งละ นะ และถ้าเวลาหลุดมาในกุศลเนี่ย เป็นกุศลที่มีวิตกวิจาร ใคร่ครวญในกุศลนั้นด้วย เช่นหลุดมาในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท แล้วใคร่ครวญปฏิจจ โยมก็เป็นวิตกวิจาร โยมก็ผูกติดกับอารมณ์นี้ใคร่ครวญต่อจนได้ความเข้าใจ เห็นจริงตามนั้นเกิดปิติ เกิดความสุข นั่นคือจิตโยมตั้งมั่นเป็นปฐมฌาน เพราะโยมตั้งจิตอยู่ตรงนี้ ตั้งจิตอยู่ตรงนี้จิตยังไงก็เกิดดับจริงไหม เพราะจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนถูกต้องไหม เมื่อจิตเกิดดับดับแล้วมันไปไหนต่อ มันไปกุศล แต่ถ้าไปอกุศลแสดงว่าโยมยังละอกุศลไม่ได้ โยมจะเข้าปฐมฌานได้ไหม ไม่ได้ แต่ไปอกุศลก็จริงแต่โยมดึงกลับมา ไปอกุศลอีกดึงกลับมา และโยมเห็นความคิดเกิดอกุศลเกิด ดึงกลับมาเห็นอกุศลดับ หลุดไปเห็นอกุศลเกิดเรื่องใหม่อีกแล้วดึงกลับมาอกุศลเรื่องนั้นดับ โยมเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน โยมเห็นธรรมในธรรม เห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป เห็นนามเกิดดับเห็นรูปเกิดดับ กำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ นี้ก็เป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เห็นมากพอหลุดพ้น ยังไม่ทันเข้าฌาน1 2 3 4เลย หลุดพ้นก่อน เพราะเห็นอริยสัจก่อน อีกคนยังไม่เห็นอริยสัจ แต่อยู่กับกายได้ แล้วไม่หลุดไปอกุศล นะ เพราะกุศลมูลอาจจะมีเยอะ ผลักดันให้เวลาหลุดแล้วหลุดไปในทางกุศลตลอดเลย โยมก็หลุดไปในทางกุศล กุศลในที่นี้ที่จะเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส ก็คือจะต้องเป็นเรื่องของ อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท ธาตุ อายตนะ พวกนี้ โยมหลุดไปหลุดไปในตรงนี้ตลอดเลยแล้วก็หลุดแล้วก็ใคร่ครวญตรงนี้ ใคร่ครวญแล้วเกิดปิติเกิดความสุข จิตตั้งมั่นเป็นปฐมฌาน ทิ้งวิตกวิจารได้เป็นทุติยฌาน ทิ้งปิติได้เป็นตติยฌานทิ้งสุขได้เป็นจตุตฌาน ทิ้งรูปสัญญาได้เป็น อรูปสัญญาอากาสานัญจายนะขึ้นไปไล่ไล่ไล่ไป โยมไล่ไปทางสายนี้ ถามว่าหลุดพ้นหรือยังยัง หน้าที่โยมต้องมีธรรมานุปัสสนาในปฐมฌานอีก ต้องเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้า ในปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน เห็นไหม โยมจะเห็นแล้วมันเริ่มแยกสายจากสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะใช่ไหม เรานั่งดูลมหายใจอย่างเดียวอย่างเงี้ยหลุดปุ๊บดึงกลับหลุดปุ๊บดึงกลับคอยละนันทิกลับมา พระเจ้าบอกละนันทิเธอจะเห็นดับพอมีนันทิเธอจะเห็นเกิดเห็นเกิดดับตลอด กำหนดรู้การเกิดดับรูปนามได้ นี่สายหนึ่ง เมื่อกี้เราไล่จากมรรคมีองค์8มาจดอยู่ที่สัมมาสมาธิไง แล้วเรากำลังลงรายละเอียดของสัมมาสมาธิว่ามันแตกเป็นกี่แบบถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นก่อนจะมาสัมมาสมาธิเนี่ยคุณต้องมีความเพียรมาแล้ว ก่อนมีความเพียรนะตรงนี้นั่นคืออาชีวะคุณดีแล้วก่อนมีอาชีวะคุณกัมมันตะคุณดีแล้วคือศีลห้าสามข้อแรก ก่อนศีลห้า3ข้อแรกคุณสัมมาวาจา4ข้อคุณดีแล้ว ก่อนสัมมาวาจา4ข้อคุณเนี่ย สัมมาสังกัปปะคุณเนี่ยดีแล้ว ความคิดคุณเนี่ยสกรีนแล้วเขี่ยอกุศลออกตลอด เข้าใจไหมนี่ เราไล่มรรคมีองค์8มาทีละข้อ จนมาสุดข้อสุดท้ายสัมมาสมาธิเรากำลังแตกว่าสัมมาสมาธิ แยกออกเป็นอันเป็นอริยะแล้วก็ ในแบบของฌานที่1 2 3 4ดังนั้นในแบบของฌานที่1 2 3 4คนนี้ อยู่ที่ว่าเห็นเกิดดับหรือไม่เห็นเกิดดับ ดังนั้นเวลาเข้าฌาน1 2 3 4อากาสาวิญญาอากินเนวสัญญา ก็ถูกแตกเป็นสองว่าเห็นเกิดดับไหมหรือไม่เห็น ไม่เห็นเกิดดับคุณก็เป็นปุถุชนต่อไป คุณเห็นเกิดดับ คุณก็เป็นอริยะ เห็นเกิดดับบางคนเห็นหนึ่งที เป็นอรหันต์ บางคนเห็นแสนครั้งล้านครั้ง ไม่แน่ไม่รู้ ไม่อาจตอบได้ว่าใครจะต้องเห็นกี่ครั้ง ใช่ไหม เนี่ย ดังนั้นก็ให้เข้าใจอันนี้เวลาหนึ่ง ที่จิตเป็นตั้งมั่นเป็นสมาธิ อันนี้จึงเรียกว่าสมถะ หรือเราอยู่กับลมหายใจเฉยๆแล้วหลุดไปดึงกลับหลุดไปดึงกลับอาจจะไม่เห็นเกิดดับก็ได้ คนมีปัญญาจึงเห็นเกิดดับคนไม่มีปัญญาก็ไม่เห็นเกิดดับ จริงไหม เนี่ย นั้นคนมีปัญญาก็จะเห็นการเกิดการดับหลุดไปพุทธเจ้าบอกหลุดไปเนี่ยมีนันทิพุจะเห็นเกิด แล้วนั่งรู้ลมเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้คิดใช่ไหม พอคิดปุ๊บเนี่ยรู้แล้วคิด นะแต่มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะคือมันเรามักจะเผลอคิดไปพักใหญ่แล้วล่ะเพิ่งรู้ว่าอ้าวคิดแล้ว ไม่รู้ลมละ แล้วก็ดึงกลับมานะ เราก็รู้ว่าเมื่อกี้คิดความคิดเกิด แล้วทิ้งก็คือความคิดดับ สมุทัยนิโรธเห็นละ ขณะเดียวกันเวลาความคิดดับ กลับมาลม ลมเป็นรูปรูปเกิด รูปเกิดเราเลี้ยงลมไว้ได้สักพักหนึ่งหลุดไปอีกแล้วก็คือรูปดับจริงไหม ความคิดเกิดก็คือนามเกิด เนี่ยแหละ รูปเกิดดับนามเกิดดับ คนนี้กำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ แต่นามเนี่ยมันไม่ได้หลุดไปนามเดียวไงมันหลุดไปสามนาม เพราะโยมจะคิดอดีตบ้างอนาคตบ้าง สุขทุกข์บ้าง สุขทุกข์ก็เป็นเวทนา อดีตก็เป็นสัญญาก็เป็นสังขารไป นะนี่มันก็หลุดไปสามอย่างนี้ กลับมาที่รูป ซึ่งรวมเป็นสี่ องค์ก็บอกนี่ไงที่ตั้งวิญญาณสี่ จัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ใช่ไหม ดังนั้นที่ตั้งวิญญาณสี่ก็เห็นได้ด้วยอานาปานสติธรรมดาอย่างนี้เห็นไหม การเห็นอย่างเงี้ย ทุกขาปฏิปทา ปฏิบัติเป็นทุกข์ เพราะไม่ได้สุขอันเกิดจากสมาธิ เพราะสมาธิเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งแล้วเนี่ย จะได้สุข คุณต้องไปสายนี้ นะ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ซึ่งพระองค์เรียกตรงนี้ว่า วิหารธรรมเครื่องอยู่เป็นสุข หรือสุขวิหารธรรม นะนี่ ถ้าใครมาตรงเนี้ยจะเรียกว่าสุขาปฏิปทา ปฏิบัติเป็นสุข แสวงหาความสุขได้จากการปฏิบัติ ตอนนี้สุขตรงนี้มันจะมาชดเชยกามสุข แต่พอไม่ได้สุขตรงนี้โยมก็หากามสุขมาทดแทนก่อน ใช่ไหม คนก็เลยไปหากามสุขมาทดแทนไม่ใช่ให้ไปวิ่งหากามสุขนะ แต่คนก็จะวิ่งหาความสุขอยู่แล้วถูกต้องไหม ดังนั้น ในขณะที่ไม่ได้เนกสุขอันเกิดจากเนกขัมมะคือตรงนี้ โยมก็วิ่งหาความสุขตรงนี้ ขณะที่โยมวิ่งหาความสุขตรงนี้แล้วโยมก็ปฏิบัติไปด้วยโยมก็จะเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง แต่ถ้าโยมไม่มีการปฏิบัติเลยโยมแสวงหาสุขตรงนี้อย่างเดียวโยมก็เป็นเนื้อที่นอนจมบ่วง แล้วก็ติดบ่วงด้วย ใช่ไหม นี่ก็แตกธรรมะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าโยมมาตรงนี้ ก็ไม่ใช่ว่า จะหลุดพ้นได้ง่าย ก็พอกัน เพราะมาสายนี้ โยมก็จะพระองค์ก็จะบอกว่ามีทั้ง ขิปปาภิญญาและทันธาภิญญา ขิปปาภิญญาก็บรรลุเร็วทันธาภิญญาก็บรรลุช้า นะ บรรลุเร็วช้าอยู่ที่อะไรอินทรีย์ห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ตัวสำคัญก็คือสติกับสมาธิ ที่จะเป็นตัวเร่งความเร็ว และนั่นคือเรายังไม่เห็น อริยสัจคือสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ในสมาธิ เพราะว่าพอไปได้สมาธิฌาน 1 2 3 4ก็ไปเพลินกับอัสสาทะ รสอร่อยของสมาธิ คนนี้เพลินกับอัสสาทะของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส คนนี้เพลินกับรสอร่อยของสมาธิ เพลินกับสุขทั้งคู่ในขณะที่สองคนนี้ยังไม่บรรลุเป็นอรหันต์ เพราะคนนี้เข้าฌานไม่ได้หาสุขตรงนี้ไม่ได้ก็ยังหาสุขตรงนี้อยู่ แต่ขณะเดียวกันก็เห็นพยายามเห็นเกิดดับอยู่ มีความพยายามทำความเพียรอยู่ใช่ไหม แต่คนนี้ ทำตรงนี้ได้การแสวงหาสุขตรงนี้ก็น้อยลง หรือไม่มี เพราะตัวเอง มีสุขที่ชดเชย อยากได้สุขก็ไปนั่งเงียบๆได้ความสุขละ นะ ได้ปีติได้ความสุข นะ นี่คือ สุขที่พระองค์บอกว่าไม่ควรกลัว สุขตรงนี้เวลาแสวงหาพระองค์บอกว่าอันนี้ควรกลัว อย่าเจริญมากอย่าทำมาก อันนี้ไม่ควรกลัว ดังนั้นอย่าไปกลัวว่าจะไปเป็นพรหมเป็นอะไรไม่ต้องกลัวทำให้มากทำให้มันได้เถอะ ไอ้ทำได้นะมันยากกว่า อย่าไปกลัวว่าทำได้แล้วจะติด ติดไปเลยติดไปก่อน พระองค์บอกเสพมากเจริญมากได้เสพมากเจริญมากได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาออกทีหลัง แต่สุขอันเนี้ยนะอย่าเสพมากอย่าเจริญมาก นะ อันเนี้ยเป็นสุขที่ควรกลัวเห็นนะต้องแยกกัน นะ เข้าใจไหม แล้วเห็นภาพรวม นะคนคนหนึ่งมันจะเพียบพร้อมหมดเป็นไปได้ไหม มันไม่ได้มันไม่รู้ว่าใครอินทรีย์แค่ไหนเข้าใจไหม ไม่รู้ว่าใครอินทรีย์แค่ไหน เนี่ย บางคนเนี่ยได้ฌาน1 2 3 4ได้โดยไม่ยากไม่ลำบากนั่งทีไรมันเข้าฌาน4ทุกทีอย่างเงี้ย ก็ว่าไม่ได้ ไปขวางกั้นเขาไม่ได้หน้าที่คือจะหลุดพ้นยังไงในฌานนั้นถูกต้องไหม เพราะเหตุปัจจัยเก่าเขาอาจจะสร้างมามากไอ้นี่เป็นฤาษีมาหลาย ร้อยชาติเหลือเกิน นะฝึกสมาธิมามากนั่งทีไร1 2 3 4ได้ตลอดเลย แล้วจะไปว่าเขายังไงอ่ะ นะไอ้พวกไม่ฝึกมาก็นั่งทีไรไม่เคยได้ รู้แต่ลมเข้าลมออกแค่เนี้ย ก็ไม่ว่ากัน ใช่ไหมแต่เห็นเกิดดับไหมเห็นพอใจละแค่นี้ ดังนั้นอย่าไปท้อใจว่าเอ้ย ไม่ได้ปีติไม่ได้ความสุขเอ้เราฌานหนึ่งก็ไม่ได้จะหลุดพ้นได้ไหมได้ นะ เห็นเกิดดับให้ได้แล้วกัน อยู่กับลมให้ได้แล้วกันอนาปาอย่างเดียวเนี่ย ทะลุอกุศลไปจนนิพพานได้เลย นะ ดับอกุศลได้ทุกเรื่อง อยู่กับอนาปาเนี่ยแช่ไปเลยอยู่นานๆ รักษาไว้หลุดปั๊บอยู่กับลมหลุดปั๊บอยู่กับลม พระองค์ก็สั่งง่ายๆสติสัมโพชฌงค์เนี่ยพระองค์สั่งว่าเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง นะ ตั้งอยู่กับลมก็อย่าลืมลม ตั้งอยู่กับอุเบกขาก็อย่าลืมอุเบกขาคุณตั้งอยู่กับอะไรอย่าลืมอันนั้น ก็ในเมื่ออานาปานสติให้ลมมีก็อย่าลืมลม นะเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงนะ ไม่ลืมหลงปุ๊บหยุดไม่บอกว่าไม่ลืมหลงอะไรเพราะไม่รู้ว่าใครตั้งไว้กับอะไร ใครตั้งไว้กับลมก็อย่าลืมลม ใครตั้งอุเบกขาอย่าลืมอุเบกขาถูกต้องไหมนี่ เพราะสติสัมโพชฌงค์ใช้ได้กับทั้งหมดจริงไหม นั้นพระองค์ก็บอกเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงปุ๊บท่านหยุดเลย หยุดแค่คำพูดนี้